ปายนุกมันได้เหรอลูก ล่าสุด ดูกกนกันแล้วค่ะ ใดๆคือคนส่องก็ เนาะ แต่ไอคนดึงให้ดูก็เนาะ ล่าสุดจะแจกเสื้อด้วยความเกรงใจ มันมีแค่2ตัว FC เยอะ ก็ไม่รู้จะแจกยังไง ปายใส่กกนสีอะไร ธนดลไปส่องดูทำไมก่อน เอ็นดูอ่ะ แล้วใดๆเรื่องมาลัยของคอ ดูพี่ป๊อปพี่ป๊อปจ้ะ คือด้วยความกลัวกันแย่งของกัน แต่พี่ป๊อปเป็นคนยื่นให้น้อง คือเหมือนพี่ป๊อปจะบอกในๆ อันนี้ก็ไม่รู้ อะไรก่อนเนี่ยแหละ คนเราผู้อยู่ในด้อม เขาเพื่อนกันจ้า แล้วตัดไปที่นอกด้อม เขาจะคิดว่าเป็นเพื่อนไหมล่ะเนี่ย เขาจะคิดว่าเป็นเพื่อนกันไหมล่ะเนี่ย ก็ไม่รู้ เราผู้อยู่ในด้อม เราพูดอะไรไม่ได้ เราก็บอกว่าเพื่อนกันจ้าเพื่อนกันเพื่อนกัน เนี่ยมาลัย ธนดล พี่ป๊อปเป็นคนยื่นให้ไปเองจ้า เอ็นดูอ่ะ บางทีก็เหมือนพี่ป๊อปอยากบอกอะไรนะ เหมือนพี่ป๊อปอยากพูดยื่นไมค์ให้พี่ป๊อปหน่อยได้ไหมล่ะธนดล ไปโอดิโอ พี่ป๊อปอยากพูดอ่ะ เอ็นดูในความส่องดูกกนทุกคน โอ้ยตาย แม่หัวใจจะวาย
อันนี้เปิดโต๊ะจบช่วงแรกแล้วเนาะ ช่วงแรกแล้วเนาะ
ใช่ครับ เอ้ย วันนี้แต่งตัวมาในธีมอะไรครับเนี่ย ลองถอด
มันเอ้ย เอาไปไหน
เฮ้ยมันร้อนหรือเปล่าเนี่ย
ป๊อปไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ทีมเจิดเหมือนไอ้ป๊อปมานี่ บ่ได้เด้
อิหยังเนี่ย
ไม่ได้เจอกันนานอย่า ทุกวันนี้กูไม่มีงานเหมือนกัน คุณปายครับ
ครับผม
ตอนนี้ช่วงแรกเปิดตัวหล่อๆนี่คือเปิดตัวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เฮ้ย
เอาจะฝากเราไปก่อนก็ได้ฝากเราไปก่อนก็ได้
เอาเดี๋ยว
ฝากเราไป
ดึงแห้ง
อันเอ้ย อะไรครับ อันนี้อะไรครับ แจกเหรอ เป็นบ้าที่ โอ้ย มึงละให้เขาอายมั้งหัน
อ่า
ทีมมันเป็นทีมเดียวกันที่เรามาวันนี้เป็นทีมเดียวกัน แป๊บนึงขอ ยายเบาดุดหลายรับสายไอ้เน่ เอ้าเฮ้ยไปหาย
กูอยู่ดีครับ
มึงมาตรงนี้ไม่บอกไงอันนี้อะไรอันนี้เอามาทำอะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ป๊อปยื่นให้เมื่อกี้
เอามา
แจ็ค
แจกดิ เดี๋ยวแป๊บนึง เรามาในทีมเดียวกันนี่ มันมีสองตัวคือเสื้อกล้ามแบบนี้แล้วก็ตัวนี้ ทุกคนครับเดี๋ยวได้เพิ่งทุกคนครับผมขอโทษด้วยนะฮะผมไม่คิดว่าผมจะแต่งแบบนี้วันนี้ผมลืมเอาเกงในสีขาวมา
ไม่
มันเลยเป็นสีเทาอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับ
ไม่อันนี้แต่งตัวในตรีมอะไรครับเนี่ยตรีม
เอามันเป็นธีมเดียวกันแต่ว่าแต่งเป็นสไตล์
อ๋อสไตล์อันนี้สไตล์อะไรครับ
เจิด
อ๋อเจิด
ครับ
เดี๋ยวว่า เจิดชอบสไตล์เหรอครับเจิด
เป็นสไตล์เจิดนะครับ
โอ้สไตล์เจิด
ทุกคนดูฮะสไตล์เจิดครับ
โอ
นะ
้
สไตล์เจิดครับสไตล์เจิดสไตล์เจิดดูดีๆดูดีๆ
เอานี่มันเป็นแบรนด์ของผมหรือเปล่าเจิดช็อปสไตล์หรือเปล่า
เนี่ย ไม่ได้เจอกันนานเข้าใจผิดไง
เอาทำไมอ่ะ
ดูดีๆดูดีๆเจิด
อะไรเจิดอะไรเจิด
มึงเห็นมั้นี่ กูตัดเจิดขึ้นนี่ จริงๆผมตั้งใจที่จะตัดให้มันตรงนะฮะ แต่ว่าหลายๆคนช่วยกันดึงมันก็เลยยืด มันเลยแค่นี้
อ๋อ
ครับเป็นสไตล์เจิดหรือเป็นสไตล์เจิดแต่ว่า
แต่ ไปเห็นแบบแรงบันดาลใจในการตัดมาจากไหนครับ
ไม่มีครับอยากแค่คิดอยากทำ
อ๋อ คิดจากทำ
ครับแต่ว่าผมคิดว่าผมตอนนี้เลิกหล่อได้ยัง เลิกหล่อได้ยัง
เดี๋ยว
ไม่มาตอนนี้เลิกเก๊กได้หรือยัง
เลิกได้แล้ว
กูเก๊กตั้งนานเลยต้องลงรถตู้กลัวไม่เป๊ะ
อ๋อ ดีแล้ว อันนี้แจกก่อนไหมแจก
แจกก่อนครับแจกก่อนครับ เอาพี่แจกไงเถอะ
เอาให้จากไหน
อ่ะ ไหนใครรู้ว่า ไปใส่กางเกงในสีอะไรเอาวันนี้ อ่ะ เห็น มันคือสีอะไร มึงใส่คิตตี้ไหมหยังวะ
คิตตี้อะไร นี่
ไม่
มันลายเบนเทน
ผมเห็นหูคิตตี้ ก็คือ เนี่ยมันอย่างนี้ไง คนอื่นเขาไม่ได้เห็นด้วยไงเขาไม่เชื่อหรอกจะไปเป็นเซียนอะไรผมเห็นหูคิตตี้
โอ้ หูคิตตี้มันเป็นยังไงครับ
โอ้แต่ว่าน่าจะเป็นคิตตี้แบบสมัยใหม่คิตตี้ปกติสีชมพูเนาะอันนี้ดำเมี่ยมเลย
อ๋อ กูเมื่อย
ไม่น่าจะเห็นหูเมื่อกี้
อ๋อ <laughs> อันนี้มันอาจจะเป็นแบบ หูคิตตี้แบบสมัยใหม่ไง
เออน้ำชามีหูคิตตี้มาลงไหนดูดู
เฮ้ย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  ไอสองกำลังกำหมัด อ่ะแจกเสื้อเถอะครับ
อ่ะคุณแจกก่อนเลยคุณแจกทางซ้ายผมไปทางขวา
เอาแจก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 เลยความกดดัน
คุณแจกซ้ายคุณแจกซ้ายผมไปขวาคุณไปหน้าผมไปหลัง
เอาแจกเลยแจกเลย
มึงแจกไอ้ไปข้างหลังนี่ฮะ
น้ำชาอยากได้ อ่ะ โอ้เดี๋ยวแจกมาน้องมานี่ดึงดึงดึง
เป็นมุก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 กันสิเป็นมุกกันสิ อ่ะผมแจกก่อน ผมจะ หันหลังแจกผมจะหมุนอย่างนี้สัก10 รอบ1 2
3 3 4 4เอาสี่สี่อยู่5 6 7เอาอะไร
มึงดับมันตรงนะ
7
เฮ้ยนับเฮ้ยนับนับนับก่อน
8 เออ 9 9
นับ
10โอเค
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ใจเย็น
เอา1 2 3